อไปนะครับเช่นเดียวกับบ่อนแจ้งวัฒนะซึ่งก็คงจะมีการคาดโทษต่อไปทีนี้บ่อนแจ้งวัฒนะเนี่ยบังเอิญมันเป็นพื้นที่ของสสพลังประชารัฐคนหนึ่งนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยพื้นที่นี้เนี่ยคนที่เป็นสสคือเพื่อไทยคือคุณสุรชาติเทียนทองรอบนี้คุณสุรชาติเทียนทองไม่ชนะการเลือกตั้งซึ่งคนก็เสียดายนะครับคุณสิระได้เข้ามาในสภานะครับปรากฏว่าเรื่องบ่อนแจ้งวัฒนะเนี่ยมันไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับอยู่ดีๆคุณสิระร้อนตัวหรือเปล่าไม่ทราบนะครับจัดกิจกรรมแจกข้าวนะครับแล้วก็เรียกผู้สื่อข่าวไปนะครับแล้วก็ action เหมือนตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคนะครับปกตินักการเมืองเนี่ยคนที่ถึงขั้นเปิดบ้านแล้วเรียกคนไปแถลงข่าวเนี่ยมันต้องระดับร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะครับระดับ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ระดับหัวหน้าพรรคระดับตัวท็อปคุณสิระเนี่ยน่าจะเป็นระดับสสสมัยแรกคนแรกที่เปิดบ้านนะครับแล้วก็พูดเรื่องบ่อนต่างๆนานาบางคนแซวว่าร้อนตัวหรือเปล่านี่ผมไม่ได้พูดเองนะครับพาดหัวสื่อที่อื่นก็ใช้คำว่าสิระออกตัวสิระร้อนตัวไร้มีเอี่ยว ชนะนะครับอันนี้น่าจะเป็นไทยรัฐหรือโพสต์ทูเดย์เนี่ยใช้อย่างนี้เลยว่า ไร้มีเอี่ยวบ่อนแจ้งวัฒนะยันไม่รู้มีบ่อนในพื้นที่นะครับแล้วคุณสิระก็บอกว่าตัวเองเนี่ยนะครับไม่รู้เลยจริงๆว่าเรื่องนี้มันมีบ่อนอยู่ในพื้นที่ตัวเองนะครับแล้วก็บอกว่าบ่อนเนี่ยมันเพิ่งมานะครับมันมาพร้อมกับการมีผู้กำกับตำรวจคนใหม่นะครับก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้เรื่องนะครับดังนั้นก็เป็นการออกตัวว่าตัวเองไม่รู้เห็นหรือว่าไม่เคยมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องบ่อนซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคุณสิระต้องมาพูดประเด็นว่าตัวเองไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าก็คงไม่มีใครคิดว่าคุณสิระเกี่ยวหากตำรวจไม่พูดอะไรออกมาก็คงไม่มีใครคิดแต่ว่าคุณสิระก็ออกมาแบบนี้ดังนั้นถ้าท่านผู้ชมสังเกตให้ดีเรื่องบ่อนเนี่ยนะครับมันกลายเป็นประเด็นการเมืองเพราะพลังประชารัฐเนี่ยเขาโกรธที่ประชาธิปัตย์เนี่ยออกมาเปิดโปงแล้วออกมาย้ำว่ามีบ่อนแล้วก็ทางตำรวจก็เหมือนกับเห็นตรงกับประชาธิปัตย์ว่ามีบ่อนจริงๆคำถามคือแล้วรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์เนี่ยรับผิดชอบอะไรคำตอบคือไม่มีใครรับผิดชอบอะไรนะครับยิ่งไปกว่านั้นเราเห็นบทบาทของสสที่แตกต่างกันสสประชาธิปัตย์รู้ว่ามีบ่อนในพื้นที่ตัวเองพยายามเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นปราบบ่อนขณะที่สสพลังประชารัฐบอกว่าไม่เคยรู้เลยว่ามีบ่อนอยู่ในพื้นที่ตัวเองนะครับแล้วก็พยายามจะบอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวกับเรื่องบ่อนดังนั้นก็เป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมวินิจฉัยเองว่าบทบาทสสแบบไหนนะครับเป็นบทบาทที่เราอยากเห็นนะครับ